ก่อนคุณหิวมาจากไหน
กำลังเดี๋ยวมันเย็น
อ๋ออันนี้หอยซ้อเนี่ยนะฮะ
หอยจ้อ
เออห้อยจ้อเรียกห้อยจ้อจริงอันนี้ห้อย
จริงเหรอเมื่อกี้บอกหอยซ้อ
อันนี้ปั้นเองนะดูเนื้อปู
เยอะเยอะเยอะจริงฮะ
นี่ฮะเป็นอย่างนี้เลยอืม
เนื้อปูเต็มปากเลย
ครับ
อยากชิมเนี่ยเดียวนะซีฟู้ดเนี่ยจะตายไหนวะ
อ่า
น้ำจิ้ม เปรี้ยว
ก็เปรี้ยวสิมันน้ำจิ้มอ่ะ
มะนาวมะนาวปลอมมันเนี่ย
ผม
แต่หอยเนี่ยสดไอหอยที่ผมชอบกินที่ประจำอ่ะ
ถ้าทางใต้เขาเรียกหอยนางหงแต่ถ้าภาคกลางบ้านเราเนี่ยเขาเรียกหอยมะระอ่ะนี่เราก็จิ้มนิดหน่อยปึ๊บ
แต่สดจริงๆพี่
อืม อืม
อยู่ในบ่อเห็นอยู่ในบ่อ
ใช่
อร่อยอร่อยจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอร่อยมากพี่บอกให้
นะครับ สอนวิธีกินกุ้งก่อนดีกว่าจะเช็คว่ากุ้งสดหรือไม่สดเนี่ยเนี่ยแค่คุณแกะแค่เนี้ย เนี่ย จับง้างนี่นะฮะเนี่ยแล้วดึงออกเลย
อ่ะ ดูอะไรครับดูอะไรผู้ชมถามดูอะไร
ถ้ากุ้งเนี่ยดึงแล้วหัวหลุดเลยเนี่ยตรงเนี้ยหลุดเลยเนี่ยแสดงว่ากุ้งเนี่ยเป็นกุ้งไม่สด
ถ้ามันไม่หลุด
อ่าอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้สดไหม
สดสิ อ่าท่านที่อยากจะมาทานอุดมซีฟู้ดนะครับอาหารทะเลสดๆและสดจริงๆผมรับประกันคุณภาพนะครับการันตีพิมพ์มาเลยฮะอุดมซีฟู้ดบางแสนหรืออุดมซีฟู้ดปากช่องนะครับก็ฝากไว้ด้วยอุดมซีฟู้ด
อ่ะโอเคพูดเลย